สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปดูอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชม อยู่ในเกม Construction นะครับ ในเกมภาค 3 นะครับ คือมันมี ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ มันมี อะไรสิ่งเล็กๆนะครับ เป็น เหมือนของเล่นนะครับ อ๋อมันจะอยู่ประมาณ ตรงไหนวะ ประมาณซอยนี้แหละนะครับ ประมาณซอยนี้ซอย3แยกเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองขี่ไปดูนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ๋อเดี๋ยวเราลองขี่ไปดูนะครับ ผม อยากรู้มากมันคืออะไรนะครับ ไป เรามาลองดูนะครับ มันผมเคยลงคลิปไปแล้วไอ้ เนี่ยไอ้ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มันเป็นแบบ เหมือนก๊อปปี้เฮ้ยมันคืออะไรวะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน นะครับ ของแปลกครับ ถือว่าแปลกพอสมควรนะ อยู่ไหนวะ น่าจะไปอีกครับผม น่าจะไปอีกนะ อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหน อย่าบอกนะไม่กูขับหาเยอะเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า นี่เจอแล้ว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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ไง โอ้โห มันคือแบบ อะไรเป็นอะไรที่วิเศษมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆ เราจะใช้เครนกลางออกแล้วก็ พาทุกคนไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน นั่นน่ะ เห็นไหม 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 เดี๋ยวผมพาไปดู อันเล็กๆนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวพาไปดู พาไปดู นี่นี่นี่ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น ปื๊ด เดี๋ยวพาไปดู พาไปดู นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดู มันเป็น เหมือน อะไรวะ อิตี้เอกอะไรวะ อะไรเอกเอกนี่แหละ <laughs> นี่ครับ มันเป็นรถ หน้าตักหลังขุดแล้วก็ รถ อะไรวะ ที่มีเครนอยู่ข้างหลังนะ เป็นกระบะแล้วก็มีเครนอยู่ข้างหลัง ของภาค 3เรามันมีอยู่นะ ของภาค2นะครับ ของภาค2นะ ไม่ใช่ภาค3นะครับ รถ ดูจากรถนะครับ ดูจากรถคันนี้นะ ไม่ใช่ภาค3นะครับ เป็นภาค2นะครับ แล้วก็รถหน้าต่างหลังขุดก็น่าจะภาค2นะ เพราะว่าภาค2ภาค3มันก็เหมือนกันนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ คือมันแปลกตามากเลยนะครับเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวเราจะลองเอาแมคโครมา ขุดดูนะครับ อะไรของมึงเนี่ย ผมจะเอาแมคโครแคทยื่นมาดูนะครับ ลองเอาแมคโครแคท เจ้าแคทอะ เจ้าแคทบ้าบอ เดี๋ยวลองเอามาขุดดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ให้ตายเถอะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไมโครแคทมา คือมันแปลกจริงๆครับมันแปลกจริงอันนี้เข้าบ้านไป มันแปลกมากเลยครับ ปั๊บ เอาหางโรเบตมานะครับ ผมจะลองเอาไมโครแคทนะครับไป สกิดดูมันจะเป็นยังไงเนาะไมโครแคทมันไปอยู่ไหนเนี่ยฮะ เอาออกมานี่โค แล้วก็หางนะครับ ผมจะลองเอาไปสกิดดูนะครับมันจะเป็นยังไง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราขอต่อพ่วงแป๊บนึงครับไปเดี๋ยวถอยไปเลย ก็เล่นเกมไปด้วยนะครับเดี๋ยวพาดูนะครับปึ๊บโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ คือผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับทำคลิปไปแล้ว แต่คลิปนั้นมันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ ทำไมรู้สึกพูดติดๆขัดๆวะช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราแมคโครแคทมาขึ้นเดินขึ้นดู นะครับปื้อโอ้ว้าวไป นะครับเดี๋ยวเราแมคโครแคทไปเดินขึ้นดูนะครับมันจะเป็นยังไงกันนะครับ ผมจะขึ้นมุมมองนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมจะลองแมคโครแคทไปขุดดูนะว่ามันจะ เกิดขึ้นว่ามันจะมีปฏิกิริยาหรือ มีอะไรบ้างนะครับมันจะขยับได้ไหมหรือมันจะอยู่เฉยๆหรือมันจะนิ่งหรือมันจะอะไรก็ เดี๋ยวเราไป ทดลองกันนะทดลองกัน เราไปทดลองกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวแมคโครแคทขึ้นรถก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามันจะขึ้นเบี้ยวๆนะ ช่างมันไม่เป็นไรเอาไปแป๊บเดียวนะครับ โอเคดับเครื่องไป ลุยกันเลยครับเดี๋ยวเราพาไปนะครับผมพาขับรถไป เพราะว่ามันวาร์ปไม่ได้ครับผมไม่มีตังค์ <laughs> ตังค์หายไปไหนหมดก็ไม่รู้เนี่ย โอ้รถคันนี้มันไม่ค่อยแรงนะมันเป็นเพลาเดียวนะมันมีล้อเดียวอะนะครับมันจะไม่แรงเท่าพวก3ล้อพวก2ล้อนะครับ ก็ให้รอบมันนิดนึงรอเวลารอรอบมันนิดนึงนะครับ ไป เอาเจ้าแคทไปลุยเลยเจ้าแคทคันใหญ่ๆเลยนะครับ เอ้ยไฟส้มผ่าไม่เป็นไรเว้ยก็ถือว่าดีไปนะครับ อย่าไปชนเขาดิลูกพี่ โอ้แล้วมันติดมาด้วยนะครับ จะติดมาทำไมเนี่ยลูกพี่ ปล่อยผมไปเถอะนี่ครับถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราแมคโครแคท ลงบริเวณตรงนี้แล้วก็เดินไปนะครับ เดี๋ยวแมคโครแคทลงบริเวณตรงนี้เลยแล้วกันนะครับอีกพอ นะครับเอาลงบริเวณตรงนี้แหละนะครับ ผมจะลงมุมมองนี้เลยแล้วกันนะครับลงแบบไม่ต้องเอาหางลงไง นะครับปึ๊บนะครับ วิธีเดินช้าๆก็คือ ดันไปแล้วก็ดูตัวแท็กนะครับตัวแท็กไม่ใช่ดูตัว control บังคับของจริงเนี่ย ตัวที่มันเป็นก้านยาวๆเนี่ยนะครับดูว่าให้มันเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเราดันไม่สุดมันก็เดินไม่แรงเนาะ มันมองไม่เห็นแท็กว่ะ ไม่เป็นไรเอาลงเลยก็ได้นะครับ โอ้ชันทิบหายเลย ชันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงครับดูดิชันชิบหายเลย นะครับ ชันมากๆเลยครับ เดี๋ยวค่อยๆเดินอย่าตกอย่าตกโอเคเดี๋ยวค้ำก่อนค้ำก่อน โอ้ไม่ได้เอาอันนี้ลงใช่โอ้ ลงแรงชิบหายเลย ไม่มีความนิ่มนวลอะไรเลยนะปึ๊บ ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับโอ้โหฟุตบาทเขาแตกแล้วมั้งนี่ มาเดี๋ยวเราจะลองเอาแมคโครแคทไป ลองจิ้มดูนะมันจะเป็นยังไง <laughs> ลองจิ้มดูลองจิ้มดูนะครับเฮ้ยพี่หลบหน่อยพี่ผมจะชนไปเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องอันนี้รถเราแรงอยู่แล้วครับเฮ้ย ไอ้เหี้ยรถกูโคตรแรงเลยนั่นน่ะทำไมมันดันไม่ไป หลบดีหลบดี นี่ผม หลบไป โอ้ยตายหายแล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้าแคทนะครับ ยื่นมือไปนะครับ แป๊บยื่นมือไป มันไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะครับเนี่ยก็ปกตินะครับ มันก็ทะลุได้ปกตินะครับมันไม่มีปฏิกิริยาหรือว่า เด็กนะครับเด็กเอารถมาเล่นหรือเปล่า <laughs> เด็กเอารถมาเล่นแล้วลืมเก็บหรือเปล่าแล้วให้เราแล้วเรามาเจอใช่ไหม น่าจะใช่มั้ง นี่ครับเอาลองเอาเจ้าแคทมานี่โอ้มันอะไรวะเนี่ย เงินหมดนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสรุป <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีอะเนาะ ถ้าผมจะเข้าไปข้างในมันเข้าได้ไหมมันปิดหรือเปล่ามันปิดน่าจะปิดตายนะครับ น่าจะปิดนะครับทุกคนมันปิดอะมันเข้าตรงไหนอ๋อเข้าฝั่งนู้นครับเข้าด้านหลัง ด้านหลังนู้นจะเป็น ลานจอดรถนะครับที่เป็นงานนะครับ มัน สรุปก็คือ ทำอะไรไม่ได้นะครับนี่ครับทำอะไรไม่ได้นะ ค้ำขึ้นได้ไหม ค้ำไม่ได้นะครับ มันหนักเกินครับทุกคนหนักเกิน นะครับปึ้งปึ้ง โอ้โหก็คือ น่าจะเด็กเล่นนะครับเด็กของเด็กเล่นนะครับแล้วก็เนี่ยมันเป็นบ้านนะครับแล้วก็เป็นบ่อดิน <laughs> เด็กน่าจะเอามาเล่นแล้วก็น่าจะ ยังไม่ได้เก็บนะครับ <laughs> แล้วเราดันเอารถมาเจอซะนะ ให้ตายเถอะซอล่อ ดูดิโอ้โห ดูดิทุกคนนะครับเด็กน่าจะเอามาเล่นนะครับ เดี๋ยวผมปรับอันนี้เล็กๆให้ดู โอเคเล็กสุดแล้ว เนี่ยครับ ก็ถือว่าแปลกตาดีนะแปลกตาดีพามาดูครับคลิปนี้มันอยู่ในเกมเนาะ ก็ผมเคยเอาลงแล้วแหละนะครับผมก็ เอามาทำอีกให้มันชัดเจนกว่าเดิมนะครับนี่ ชัดเจนมากเลยครับเอาดูมุมมองนี้แล้วกันนี่ เห็นไหม ชัดเจนกว่าเดิมนะครับ นี่ครับโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปว่า ใคร พบเจอหรือว่าอะไรแปลกๆในเกมก็คอมเมนต์บอกได้หรือว่าไปโพสต์ลงในกลุ่มก็ได้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ